ซื้อน้ำมาฝากคุณสามี ซื้อเครื่องมาเฮ็ดอันข้าวเปียกข้าวเปียกเส้น ใช้ชื่อว่าหยังดีฮะ คำฮู้คำฮู้แม่ มาเด้อกินข้าวเปียก สบายดี หากะมาแต่ตลาด ย้ายรถก่อน ไปตลาดหากะมา
อ้าวว่าสิถ่ายรูป
เอาไปไหม ซื้อน้ำมาฝากคุณสามี กินน้ำก่อน ไฟยังบ่ทันได้มอดสิขี่ย้ายไปพุ่น ย้ายรถ ไปเมียนทางฝั่งนั้น จิงโก้จิงโก้เห็นน้องแล้วว่ะ โก้ ไอ้ลิงเอาหมาน้อยมายังบ่ทันมีชื่อ พากันตั้งชื่อให้หมาน้อย ของโบอิ้งแด่เด้อยังบ่ทันมีชื่อเทื่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งย้ายรถก่อน ซื้อเครื่องมาเฮ็ดอันข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นกินมื้อแลง เสียงจักจั่นแฮงๆเนาะ ซื้อน้ำ แน่มาหับแล้วหว่า หึ ชื่อหยังนี่ ตั้งชื่อชื่อหยังดี ไปพี่ไว้ เดี๋ยวเอาเครื่องไปเมียนก่อนแล้วจึงจะออกมา ไปตลาดมา โอ้ยหนักหนัก ไปพี่ไว้ เข้ามาไว้ มาพี่มาพี่ ดอลลี่อยู่หั่น อันนี้ โอ้ยเนาะ ชื่อหยังตั้งชื่อหยังดีหึ ชื่อหยัง ตั้งชื่อให้แหน่เด้อพี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้ทุกคน ตั้งชื่อให้หมาน้อย เจ้าของเพิ่นบ่เลี้ยง แต่เพิ่นให้เอามาเลี้ยง อืม ใช้ชื่อว่าหยังดีฮะ หึ พันธุ์หยังก็บ่ฮู้นะ คำฮู้คำฮู้ตัวผู้ หากก็เห็นกันมื้อแรกบ่มี ท่าทีว่าจะอั่นเห่าจะย้าน ไปไสหึ ใจเม็นใจมัดออกให้ตะพืดตะพือบักหลายๆมันไคแด่ล่ะ ตัวผู้นี่นะ ตั้งชื่อให้หมาน้อยของโบอิ้งแด่เด้อ เข้าไปนอนว่ะอ่ะนอนไหมนอนเนาะ ไปไสบัดนี้ <laughs> คำฮู้คำฮู้แม่แม่ย่างสองขาได้บ่ฮะโอ๊ยนั่ง <laughs> คำฮู้แท้ฮะอือหืออืมน้อย มาหยัง เก็บผักก่อน เก็บอันสะนี่น้อยน้อยน้อยยับยับยับ สะนี้เด็ดอัน เด็ดเป็นใบ ไปใส่ต้มข้าวเปียก กับเอาหอมเปรย์ หอมเปรย์ตัวนี้เอาออกซะ เอ๊ะ มาอย่างนี้สมาชิกใหม่ หอมเปรย์ลกเอา เพราะว่าอยู่นี่มันมีหลายละ เก็บฟังเนี่ยหอมเปรย์ เก็บหอมลาบก่อน ข้าวเปียกก็เก็บผักกลับได้ หอมลาบเฮานี่ได้กินยาวนาน บ่ท่าซื้อ ถ้าซื้อเสียเงิน ทางนั้นเฮ็ดหยัง ลกหญ้า ทางนั้นลกหญ้าอยู่ เก็บผักก่อน เอานำมาพี่ นำมา แดงน้อย ซื้อแดงน้อยป่ะหืมซื้ออย่างดี ให้เบิ่งหมักเผ็ด ต้นหมักเผ็ด น่าจะแม่นหมักเผ็ดจีนนี่แหละ ไปก่อนเด้อ ได้ผักอะ ก็ยังเหลือผักสลัด เอาผักสลัดก่อน มาเด้อกินข้าวเปียก ฮอบแลง มันฮ้อนออกไป
เอาเอา
กิน
เอานั่งตั้งนี่นะ มานั่งกินข้าวเปียกไหม
เอ้ยอย่าเต้นเนาะอย่าเปิดแห้งหลายดอก แห้งแล้วเหรอ ใส่ ไอ้เบี้ยว่าบ่เห็นบิ๊กนี่นะ บิ๊กอยู่นี่ โอ้ลืมละอันนั้นค่ะ ซอสอัน ของเฮาเบิดว่ะ เบิดแล้วว่ะ
อืม
อืม
เต้นบ่
อืมนี่มันเล่นอยู่อะ
กัดหน่อยเดียว
ลูกไข่รถว่ะ
เมื่อเทน้ำสิเตียบ
มันยองเดเห็น
เราเต้น
เห็นน้องหัวอะไรเห็นเห็นนะแล้วว่านะ
อื ม บ่หัวล้มจะถูก
เดี๋ยวมาเต้นอยู่พี่นามาเต้นอยู่กลางเวทีพี่นะมาเต้นอยู่ใกล้ๆพี่ไว้ บ่เห็นนะนะ
ผมสลัด
ยังคม
สลัด
จากเรือที่ไปเดือนนะ
บ่ได้คนน้ำ
มันบ่งาม
บมพักแค่
ลูกก็กินมีกิน
เห็นทอดอันกระด้งมันออก ปีกับเขา
อืมจักหน่อยหนึ่ง ไปเลาะบิ๊กซี
เขาเปิดอยู่ไส ไอตีกว่า
ไอติ
เขาบอกว่าแพงเครื่องแพง
แพงก็บ่ซื้ออันหลาย อันไหนอยู่นอกมีก็มาซื้อข้างนอก
นอกอยู่ห้างนอกขายหน่อยสามห้า
ไทยเท่าไหร่
สามสิบปลาย สามสิบเอ็ด
อยู่นอกสองห้าก็บ่
เอ้าดัชมิล
เออก็เข้าไปเบิ้งเพราะว่าเขาเปิดใหม่เนาะ เทศกาล บุญปีใหม่
ดัชมิลแพ็คนึงอันแพ็คสี่แพ็คนึงสามสิบเอ็ดพัน
ไปเลาะลิ้นคือหา เลาะลิ้นตากแอร์ คลายคิ้ว
แม่ต้มข้าวเปียกให้กิน
แม่อย่าไปทางนี้อย่าไป
อืมอยากไปหาตู้ว่ะ
แม่
มื้อหน้ามื้อหน้าจึงไป
อืม
ให้พ่อพักจึงพาไป ให้พ่อ
เพราะบอกประตูไหมพักโอกาสก่อนวันนี้ ปีใหม่บิวจะไปหาวันนี้
อามาหา อาโดย
เออเออโทรหามันเมื่อกี้ว่าไปการเครียด
คาโจ
โลห้าสิบพันวันนี้ อืม
จับได้ เฮ้ยตัวจับได้ เฮ้ย
อืม
จับได้ โอ้หนูชี
พ่อตู้กับเค
จับได้ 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 จับได้
มากับแกะเออ ให้ครอบประตูซะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดีเด้อประตูว่าเด้
ฝันดีจุ
บาย
บาย
เอออืมนะมันค่อยกดสุดท้าย
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายทางนี้แน่คลิปนี้โบอิงก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บาย
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย จุ๊บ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 เป็นนะ
ย